สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮานะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีนกนะครับ โดยบ่าวนกนะครับมื้อนี้ นะครับ มา พ่นยาฆ่าหนอนข้าวโพดหวานนะครับ เดี๋ยวสิพาชมข้าวโพดหวานจักหน่อยก่อนนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นข้าวโพดหวานที่เฮาปลูกไว้นะครับ ก็เกือบกิโลนะครับ ประมาณสัก6-7ขีดนะครับ ตัวนี้เป็นสภาพข้าวโพดหวานนะครับก็ถือว่า รุ่นนี้งามแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นบางหันนี่ ถือทั้งฝนแล้วก็เชื้อโรคเขาทำลายนะครับ โดยเฉพาะไอ้เชื้อราทางใบเนาะ นะครับทุกวันนี้ก็ อาจสิเป็นเพราะว่า อากาศมันดีขึ้นนำนะครับ แล้วก็ ผมฉีดยากันเชื้อราไว้นำแน่นะครับ รอบนี้ก็สิมาฉีดกันเชื้อราครับมาฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ เพราะว่ามันมีหนอนบางตัวมันอาจจะเข้ามากินไหมมันแล้วก็เข้าไปกินเมล็ดมันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ฟักใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้คือเลือกไว้นะครับ เลือกไว้ หนึ่งฝักเนาะนะครับก็หัก เขาเอิ้นหักแอ่มันนะครับ นี่ นะครับ หรือว่าหักฝักน้อยออกนะครับ คือถ้าสารอาหารเพียงพออีหลีมันก็สิได้2ฝักอยู่ดอกพี่น้อง นะครับ แต่ว่าเคยใบแล้ว อาจจะปุ๋ยบ่พอหรือว่าฮอร์โมนทางใบอาจจะบ่พอหรือจั่งใดนะครับมันบ่ค่อย ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ ก็เลยเลือกเอาว่า เอาไว้ฝักหนึ่งนะครับ เพื่อว่าที่จะให้มันต้นใหญ่ๆหรือว่าฝักใหญ่ๆขายง่ายๆเนาะนะครับ เพราะว่าอันนี้ขายเองนะครับบ่ได้ส่งขึ้นรถนะครับ ก็สิเลือกหักออกมาฝักประมาณส่ำนี้นะครับ ตัวนี้ มันต้องใส่2มือนะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็จะเลือกไว้ฝักหนึ่งนะครับ จะเอาฝักนี้ออกนะครับ ก็คือตัวนี้มันสามารถที่จะไปเฮ็ดข้าวโพดฝักอ่อนได้นะครับ ก็ได้เอาไปขายแล้วนะครับ ไปขาย หลายเติบแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าประมาณ70ประมาณ 90% นะครับที่หักไปนะครับ อันนี้ก็คือหลงเหลือไว้ อันนี้สภาพสวนทางใต้นะครับ ตัวนี้เฮาฉีดยาคุ้มหญ้าด้วยครับพี่น้องหญ้ามันก็บ่ค่อยหลายแห้งนะครับนี่ ก็มีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยหลายนะครับ ตัวนี้ของผมเนี่ยใส่ระบบน้ำหยดเนาะนี่ครับ น้ำหยดสายน้ำหยดนะครับ ใส่น้ำหยดก็ทั่วถึงดีนะครับ พอดีมาฉีดยาฆ่าหนอนนี่เฮาเน้นมาเป็นตอนแลงๆนะครับ เพราะว่า หนอนมันจะออกมากินกลางคืนนะครับ นี่ครับ น่าจะมี โรคหรือว่าหนอนเจาะจังซี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือที่เฮาหัก ฝักน้อยออกไปนะครับ ประมาณจัก 3-4 มื้อแล้วนะครับ มันก็จะเริ่ม ไม้มันจะเริ่มอันแห้งนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่เลยนะครับ ถือว่าใหญ่ไวนะครับ เพราะว่ามันบ่ต้องเลี้ยงหลายฝักเนาะ หักไปประมาณมื้อวานก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้หักไปก่อน นะครับ หลายมื้อแล้วนะครับ มันก็จะมีฝักใหญ่ขึ้นวุบๆเลย ฝักนี้ก็เริ่มสิใหญ่เห็นบ่ครับ ตัวนี้คือ บ่าวนกนี่ไป ขายเองนะครับ นำตลาดนะครับ รอบบางหันช่วงโควิดนะครับก็ขายหน้าบ้านเนาะ นะครับ ก็ได้ฝักละ 5 บาทนะครับ แล้วก็ต้มขายนำนะครับ พอต้มขายนี่ก็เป็น 3 ฝัก 20นะครับ ได้ฝักละ 7 บาทนะครับ ก็พอ โอเคอยู่นะครับ สำหรับราคาประมาณนี้ก็พอมี เหลืออยู่ อันนี้คือสิหักไป หลายมื้อแล้วนะครับ มันก็สิเริ่มฝักใหญ่นี่ ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อย ตัวนี้ประมาณจัก 2 เดือนนะครับ 2 เดือนนิดๆนะครับ เพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 70 กว่ามื้อนะครับ 75 นี่มื้อวานมาหัก ไอ้พวกไอ้ ก็ ฝักน้อยๆออกนะครับนี่ ตัวนี้ก็คือจักสิใหญ่บ่ดอก <laughs> มาหักออกไปขายนะครับก็ เฉลี่ยแล้วเวลาเอาออกไปขายเป็นฝักข้าวโพดฝักอ่อนนี่เฮ็ดถุงละ 10 บาทนะครับ ก็เฉลี่ยประมาณฝักละบาทหรือว่าอัน มันเป็นฝักกันละพอเฮาเฮ็ดไอ้ปอกเปลือกมันออกเป็นข้าวโพดฝักอ่อนแล้วนะครับ มันก็สิได้ ประมาณ 10 ชิ้นแล้วก็ ราคา 10 บาท สำหรับผู้ที่เอาไปลวกเอาไปผัดเนาะ นะครับก็ สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้ นี่ครับซ้ำนี่เขาเอาออกนี่ จะเหลือไว้แต่ตัวเทิงๆนะครับ หรือบางเทื่อถ้าฝักเทิงๆมันน้อยเขาก็ดึงฝักเทิงๆออก นี่ครับ รับรองว่า ผู้ใดได้ เห็นข้าวโพดบ่าวนก ตอนที่มันแก่แล้วนี่ ซื้อซ้ำทุกคนนะครับ ศัตรูตัวหนึ่งก็คือเพลี้ยนะครับ เห็นบ่นะ นี่ครับ โฟกัสโฟกัสเนี่ยโอเคนี่ครับเพลี้ย มันจะอยู่ใต้ใบ แต่ว่าตัวนี้ผมฉีดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มันตายแน่แล้ว นะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเพลี้ยนะครับ เพลี้ยอ่อนนะครับ มันก็จะ ดูดสารอาหารไปนะครับเฮ็ดให้ข้าวโพดเฮาบ่ใหญ่ สำหรับมื้อแลงก็สิมีฉีดอยู่มีเพลี้ย แล้วก็ยาฆ่าหนอนนะครับ ที่ฉีดตอนแลงก็เพราะว่าหนอนนะครับเพิ่นสิออกมาหากินกลางคืนเนาะ นะครับ มันก็จะมากินพวก ไหมนี่แล้วก็บางที่ก็ลามเข้าไปฮอดฝักครับมันจะเจาะเข้าไปข้างในนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ฝักนั่นเสียเลยนะครับ ก็มาฉีดไว้นะครับ แล้วก็มียาเพลี้ย แล้วก็จะมีที่ผมสิใส่มื้อแลงก็คือซิงค์นะครับ ซิงค์นี่เฮ็ดให้ ใหญ่เฮ็ดให้ฝักใหญ่แล้วก็ ลดความเครียดของพืชนำนะครับ ฝักใหญ่ฝักยาวเพราะว่าซิงค์นะครับ หรือว่าสังกะสีนะครับ บ้านเฮามันจะขาดนะครับ ในดินบ้านเฮาส่วนมากจะขาดนะครับ ขาดซิงค์ขาดสังกะสีเราก็จะเติมเข้าไปนะครับ เห็นบ่ครับ ใบจะเขียวงามเลยนะครับ รอบนี้เป็นตาเหลืออยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ไปฉีดหนอนครับพี่น้อง นะครับ ตะเว็นก็ค่ำคล้อยลงมาแล้วนะครับ ยานมันมืดก่อน โอเคครับผม ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดยาหนอนไปนะครับ มียาหนอนมียาเพลี้ย แล้วก็ ยากันเชื้อรานะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ แล้วก็ซอย มีสารเสริมประสิทธิภาพในการจับใบนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็จะหยุด ยาจนกว่าจะ เก็บนะครับ หลังจากนี้ก็คือ น่าจะบ่มีหนอนบ่มีหยังมากวนแล้วนะครับ มันก็จะผ่านช่วงที่ แมลงมา ไข่แล้วก็มาสร้างเป็นหนอนนะครับ มันก็จะผ่านไปก็สิได้ผลผลิตที่ฝักใหญ่นะครับ เดี๋ยวมื้อเก็บ ไปขายเดี๋ยวค่อยสิพามาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับ สำหรับคลิปดีๆนะครับ แบบนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์อีก ในจักรอบนะครับ ก่อนสิจากกันไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ